สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผม Drunk Story ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเสียงโทรศัพท์แบบนี้เลยครับผม ฮัลโหลมึงเป็นไงบ้างวะ เออสบายดีเว้ย โชคดีมึงโชคดีมึง ทำในโปรแกรม Premiere Pro ครับ จะทำยังไงไปดูกันเลย
โอเคครับ ตัดมาที่ Premiere Pro นะครับ ให้เราหาเอฟเฟกที่มีชื่อว่า highpass นะครับ โดยการพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะ จากนั้นให้เราทำการลากมาใส่เลยครับ ตรงเสียงที่เราต้องการจะให้เป็นเสียงโทรศัพท์นะครับ จากนั้นไปที่ตัว Effect Control เหมือนเดิม มันจะมีเจ้าตัวของตัวนี้นะครับ ให้เราปรับลดลงมานะครับ อันนี้คือแล้วแต่เราเลยนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยจะอยู่ที่ช่วงประมาณ 800 ถึง 1,200 ครับ เดี๋ยวผมจะลองสัก 1,000 แล้วกัน
นี่เลยครับผม ฮัลโหลมึงเป็นไงบ้างวะ
เห็นไหมมันจะมีความเป็นโทรศัพท์นิดนึงนะครับ หรือเราจะลองลดให้มันเหลือสัก 800 ไปเลยก็ได้
ฮัลโหลมึงเป็นไงบ้างวะ
ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเอาเอฟเฟกจากตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะครับทำง่ายๆครับ ก็เราก็แค่ Copy เจ้าตัว highpass ตัวนี้นะครับ กด Ctrl กดตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็กด Ctrl C นะครับ จากนั้นมาที่ตัวเอฟเฟกที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วกด Ctrl V ครับ เอฟเฟกก็จะมานะครับ แล้วเราก็ลองตัดดูนะ มาฟังกัน
ครับผม ฮัลโหลมึงเป็นไงบ้างวะ เออสบายดีเว้ย โชคดีมึงโชคดีมึง
ประมาณนี้นะครับผม วิธีการทำก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในวิดีโอของเรานะครับ หรือว่าจะเป็นภาพยนตร์หนังสั้นของเราก็สามารถใช้งานได้นะครับ เอฟเฟกตัวนี้เลยครับ highpass นะครับผม ถ้าเกิดชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ในช่องของผมจัดเป็น playlist เป็นหมวดหมู่ไว้ให้แล้ว สามารถกดเข้าไปแล้วก็เลือกดูได้เลยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ